สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะพันก็จะมา cast เกมอีกแล้วนะ วันนี้จะ cast เป็นเกม Agar io นะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งกล้องก่อน โอเคเห็นแล้ว ก็เกมนี้นะ เป็นเกมที่เล่นก็ยากอยู่นะ เล่นในโทรศัพท์หรือมือถือก็ได้โหลดมาเป็นแอปที่ทำให้หัวร้อนเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นเกมอย่างเงี้ย แล้วก็จะถูกกิน แล้วก็จะโดนตัวอื่นตามล่าใช่ไหม ใช่ปะ มันก็ยากอยู่นะ ในการที่แบบเราจะมาเล่นได้โดยไม่ถูกกินจนใหญ่ มันก็ไม่มีทางหรอกเห็นปะ อย่างเงี้ยเราก็โดนกินแล้วเนี่ย เห็นไหม เล่นต่อมาก็ตั้งชื่อได้ตามอัธยาศัยเลย ตั้งหมูหมากาไก่อะไรก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นเกมส่วนรวมแหละเนาะ เห็นปะที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยพอเขาเล่นจนเซียนเลยมั้ง ตัวอย่างใหญ่อะจริงๆใหญ่มาก เอ้ยเกือบโดนกินละ เกมนี้ก็ยากเล่นยากอยู่นะ คืนนี้เล่นในคอม เดี๋ยวนี้ได้เล่นคอมเยอะขึ้นก็เลยแคสเกมเยอะขึ้นนะ เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยได้เล่นคอม ก็เลยไม่ค่อยได้แคสเกมอะไรเท่าไหร่ เห็นไหมแล้วก็จะถูกตามล่าแล้วก็ต้องหนี หนี เพราะพอแล้วพอเราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะเลิกตามเราแล้ว เพราะว่ามันจะกลัวโดนกินถูกไหม เฮ้ยเกือบ อย่าเกือบ <laughs> เฮ้ยเกือบแล้วอ่ะทำ